การใช้ประวัติการเข้าระบบ หน้าจอ Binary จะแสดงโครงสร้างองค์กรและข้อมูลอื่นๆที่จำเป็นสำหรับการวิเคราะห์งาน โบราณว่าไว้ว่าจะตีเหล็กต้องตีเมื่อร้อน เมื่อเรามีเวลาและแรงงานจำกัดในแต่ละวัน เราจึงต้องทำงานให้ถูกคน ถูกเวลาและถูกเรื่อง หนึ่ง แยกกลุ่มคนที่กำลังสนใจธุรกิจออกมา สอง แสดงสถานะเพื่อจัดการช่วยเหลือ เราสามารถเข้ารายงานประวัติการเข้าระบบได้ที่เมนูหลัก หน้าแรกและประวัติการเข้าระบบ คลิกที่ชื่อสมาชิก โปรแกรมจะแสดงรูปภาพด้านข้าง หากเป็นสมาชิกในสายงานของเรา โปรแกรมจะแสดงสมาชิกตามระดับการแนะนำ เคเน็ตจะใช้รหัสสีเป็นตัวแสดงสถานะของสมาชิกแต่ละคน โดยสีแดงจะแสดงถึงสมาชิกที่ต้องการความช่วยเหลือโดยด่วน หน้าที่ในการช่วยเหลือควรเป็นของผู้แนะนำเป็นอันดับแรก แต่หากผู้แนะนำไม่พร้อมจะให้ความช่วยเหลือ ก็จะต้องตกเป็นของผู้แนะนำในลำดับขึ้นไปตามสายงานนั่นเอง เราสามารถดูผลการทำงานได้จากข้อมูล Family ซึ่งหมายถึงจำนวนสายงานซึ่งได้รับการแนะนำจากสมาชิกคนนี้ ข้อมูล Day ซึ่งหมายความถึงจำนวนวันซึ่งสมาชิกคนนี้อยู่ในระบบ เคเน็ต และ เอ พี วี หรือ พี วี ส่วนตัวสะสม ซึ่งจะเป็นตัวบ่งบอกว่าสมาชิกรายนี้มีการสั่งสินค้าใช้บ้างหรือยัง รหัสสีชมพูหมายถึงผู้ที่มีผลงานพอใช้ได้ แต่ก็ยังต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมอยู่ รหัสสีเหลืองหมายถึงผู้สมัครไม่เกิน เจ็ด วัน ต้องการคำแนะนำอยู่ และรหัสสีส้มคือผู้ที่เพิ่งสมัครในวันนี้ ซึ่งตรงนี้นี่เองซึ่งจะเข้าตำราที่ว่าตีเหล็กเมื่อร้อน หากว่าสมาชิกที่เข้าระบบมีโค้ดสีส้ม แสดงว่าเขาเป็นสมาชิกใหม่ซึ่งสนใจเข้ามาดูข้อมูลในระบบ แต่ยังไปไหนไม่ถูก ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน หากว่าผู้แนะนำหรือ upline เห็น และทำการโทรไปต้อนรับให้และให้คำแนะนำเบื้องต้น สมาชิกคนนี้มีโอกาสที่จะเติบโตขึ้น และมีความเข้าใจในก้าวต่างๆของ เคเน็ต ได้อย่างมั่นใจ